ในเรื่องของการบริหารสอบไปทางทุจริตส่งผลกระทบต่องบประมาณ อย่าพูดคำนี้กับผม หากว่าไม่มีหลักฐาน
ว่าที่เขาขวางเนี่ย ประชานิยมดีไหมไม่ดี นะครับแต่มันต้องทำในยามไหนยามเกิดโควิดหลังจากนี้จะประชานิยมตลอดไปไหมไม่ไหวลำคนละครึ่ง นะก็เป็นวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่มันเป็นการจ่ายตรงนะนักการเมืองจะมาขยักครึ่งทาง คนกลางจะไปครึ่งทางไม่ได้ ทำไมเป็นแบบนี้ นะทักษิณอยากมามีอำนาจอ่ะแปลกใจไหมไม่แปลกใจเพราะอะไรจ่ายไปเยอะไง เขาเปรียบ นักการเมืองเปรียบสสเหมือนสัตว์เหมือนไก่เหมือนหมาไงเขาก็เปรียบเทียบอย่างที่คลิปที่เราเห็นกันไป นะครับก็คงสะท้อนให้เห็นว่าเขาลงทุนไปเยอะไง เขาก็จำเป็นจะต้องถอนทุนการถอนทุนถ้ามาจ่ายตรงแบบนี้มันก็ไม่สามารถถอนทุนได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับเรื่องของเพื่อไทยเรื่องของทักษิณ ขวางการแจกเงินนะครับโวยวาย นะครับว่าการแจกเงินเป็นประชานิยม เป็นการเขาเรียกว่าโคตรประชานิยมเลยทักษิณใช้คำพูดแบบนั้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะแล้วจะมาอธิบายว่าทักษิณทำแบบนี้เพราะอะไรทำไมเพื่อไทยทำแบบนี้ในการขวางการแจกเงินให้กับประชาชนโดยตรง
คนเรามีรายได้ที่แตกต่างกันทำยังไงเขาจะปรับตัวเองให้เขาค่อยได้ทุกอย่างก็ต้องเริ่มอย่างนี้ค่อยไปค่อยไป ทุกประเทศก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก่อนที่เขาเจริญร่ำรวยมาวันนี้ ผมเอาทุกอย่างเข้ามาประยุกต์เข้ามาใช้เข้ามาปรับตัวเข้ามาปรับแนวความคิดของผม นะ ไม่ได้ทำงานแบบ สุกเอาเผากิน เพื่อตอบสนองความพอใจของคนบางคนคนบางกลุ่มผมไม่ทำแบบนั้น ผมต้องทำให้คนไทยทุกคนเขามีความสุข ไอ้ความสุขที่ว่าต้องเป็นความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความสุขจอมปลอม พูดยังไงก็ได้ พูดให้เขาก็เชื่อพูดให้เขารัก ไม่ใช่ผม ผมพูดด้วยความจริงใจจากผมว่าจะพูดว่าจะทำอะไร
ผมเติมนิดหนึ่งวันนี้มัน เราบริหารเศรษฐกิจแบบวันต่อวัน เราไม่ได้มองว่า เรามีปัญหาอะไร แล้วทั่วโลก เขา กำลังทำอะไรแล้วจะมีผลต่อเราทางลบยังไงเราต้องปรับตัวยังไงไอ้ตรงเนี้ยเราขาดการมองตรงนี้ เราอยู่แบบรูทีน วันต่อวันจริงๆที่เราเคยพูดกันไว้นะครับนั้นก็วันนี้ไอ้ GDP ปี 21 เนี่ยจะประกาศพรุ่งนี้ใช่ไหม น่าจะเกินโตไม่เกิน 1% จากปีก่อนนู้นปี 20 ที่ลบ 6.1 ฐานลบ 6.1 แล้วมาโตแค่ 1 เนี่ย มันอ่อนทำไมมันแพงอ่ะ เพราะมันมีนักการเมืองนกหวีดเป็น Tiger Sleep Eat อยู่ ไปหากินกับดักซื้อไอ้ดักน้ำมันปาล์มตรงเนี้ยเป็นโรงงานตรงเนี้ยแล้วป้อนให้กับทางปตท.ในราคาที่แพง Tiger Sleep Eat คือเสือนอนกินอ่ะ
ครับ
ผมไม่ได้สนับสนุนผู้ค้ารายใหญ่ ผมต้องการให้พี่น้องประชาชนคนไทยระดับล่างเข้มแข็งให้มากที่สุด ประเทศไทยต้องอยู่ด้วยเศรษฐกิจฐานราก เศรษฐกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็ต้องเดินหน้าไปด้วยกัน เพราะเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศ นะครับแต่ขอต้องอยู่ในกติกาต้องอยู่ในกฎหมาย อย่างเท่าเทียมกันนะครับ เรื่อง การแก้ปัญหาการขาดองค์ความรู้ ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคปรับตัวสูงขึ้น แต่ที่ผ่านมาสมัยก่อนนี้มันก็มีการสูงขึ้นลง สูงขึ้นตามลง ตามความต้องการของตลาดตามฤดูกาลตามต่างๆ วันนี้ผมให้ตรวจสอบทุกอัน ว่ามันสูงขึ้นเพราะอะไร มันสูงขึ้นจากต้นทุน หรือมันสูงขึ้นจากการฉวยโอกาส ผมลงละเอียดทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นหลายอย่างที่เราเข้าไปในรายละเอียด เราก็รู้ถึงปัญหาเราก็แก้ได้โดยทันที ผมถามว่าวันนี้หมูราคาลงเท่าไหร่ ก็เงียบไป นะก็ไปดูเรื่องอื่นอีกเรื่องอื่นเดี๋ยวผมก็ตามไปแก้เรื่องอื่นอีก การลักลอบนำเข้าการปกปิด การเลี้ยงที่ไม่มีคุณภาพเราก็ต้องไปแก้ไขให้เขา ผมไม่โทษใครเลยนะเนี่ย ผมไม่เคยโทษใครทั้งสิ้น ผมมีแต่ ให้ทุกคนมาร่วมมือกันทำงาน ปัญหามันติดตรงไหนก็แก้ตรงนั้นนะครับ ในเรื่องของการบริหารสอบไปทางทุจริตส่งผลกระทบต่องบประมาณ อย่าพูดคำนี้กับผม หากว่าไม่มีหลักฐาน ไม่มีคดีความที่ทำให้เกิด ความไม่เชื่อมั่นซึ่งกันและกัน ผมยืนยัน ผมเข้ามาตรงนี้ จากวันนั้นถึงวันนี้และวันต่อๆไปถ้าผมยังอยู่ผมจะไม่มีการทุจริตโดยเด็ดขาด ทั้งนโยบายเจตนารมณ์ ตัวผม ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์มาก็แล้วกัน เรื่องเหล่านี้
ในเชิงปรากฏการณ์นะฮะเราคงได้เห็นทักษิณชินวัตรออกโรงเองนะครับแต่ก่อนหน้านี้น่าสนใจฮะก่อนหน้านี้ฝั่งเพื่อไทย นะครับกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยและคณะทำงานเศรษฐกิจบอกว่า แจกเงินยิ่งกว่าประชานิยมอาจจะทำชาติล่มจมจริง เพราะหนี้พุ่งนะครับบอกเลือกเพื่อไทยจะพาชาติพ้นภัย นะครับบอกหนี้สาธารณะของประเทศไทยอยู่ที่ 9.62 ล้านบาทคิดเป็น 59.58% ของ GDP อีกไม่นานจะทะลุ 10 ล้านล้านบาท และเกิน 60% ของ GDP แน่นอนขณะที่หนี้ครัวเรือนพุ่งสูงขึ้น 14.35 นะครับ ล้านล้านและมีแนวโน้มจะพุ่งสูงขึ้นแต่พลเอกประยุทธ์กลับไม่มีแนวทางที่จะลดหนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือนและยังคิดว่าแจกเงินเป็นการแก้ไขปัญหาซึ่งยิ่งทำให้ปัญหามากขึ้นเพราะเป็นการกู้มาแจกทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มสูงขึ้น และแต่การแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้นะครับพิสูจน์ได้จากพลเอกประยุทธ์แจกเงินมาหลายปีแล้วแต่คนจนกลับจนลงหนี้ครัวเรือนกลับเพิ่มสูงขึ้นซึ่งคณะทำงานเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยได้พยายามชี้แนวทางว่าต้องสร้างงาน เพราะไม่เช่นนั้นนะครับเศรษฐกิจไทย จะจนทั้งแผ่นดินซ้ำเติมภาวะแพงทั้งแผ่นดินนะซึ่งเป็นคำพูดของนายพัชระนะครับกรรมการบริหารของพรรคเพื่อไทยประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าทั้งทักษิณทั้งเพื่อไทยพูดภาษาเดียวกันเลยแจกเงินเยอะมันโคตรประชานิยมนะทำให้ประเทศชาติล่มจมท่องแบบนี้ออกมาเลย นะครับอย่างต่อเนื่องพืดปืดปืดออกมาประเด็นก็คือว่าทำไมเขามุ่งโจมตีไปเรื่องนี้ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเอามาชัดๆบอกมาเลยคนละครึ่งถ้าไม่ดีออกมาคัดค้านเลยแน่จริงออกมาเลย ในเชิงงานสังเคราะห์อธิบายหุ้นส่วนก่อนนะครับสาเหตุตอนนี้ ที่เรากำลังเดินกันอยู่ตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขาเรียกว่าอะไร ยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจและนำประเทศเข้าสู่การปฏิรูป อย่างสมบูรณ์ก็ได้เข้าสู่แดนศิวิไล นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นแพ็กเกจ ที่ปรากฏว่าองค์การอนามัยโลกได้นำหลักคิดนี้ไปนำเสนอให้ทั่วโลกได้ใช้แม้กระทั่งในประเทศสหรัฐอเมริกาฟังให้ดีนะสหรัฐอเมริกาก็ใช้หลักคิดเดียวกัน ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจปฏิรูปประเทศนะครับเข้าสู่การเลือกตั้งท้องถิ่น นะครับจนเข้าสู่แดนศิวิไลในที่สุด นำมาใช้นะครับทำไมอ่ะประเทศเหล่านั้นต้องใช้เพราะมันเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าสถานการณ์โควิด -19 ในการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งมีตัวกลายพันธุ์ปกติกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าตัวกลายพันธุ์สายพันธุ์โอมิครอนและตอนนี้มีสายพันธุ์ BA1 และกำลังมีสายพันธุ์ใหม่เรียกว่าตัวกลายพันธุ์ BA2 เกิดขึ้นอีก นะครับ ทำไมนักการเมืองไม่ชอบ โดยเฉพาะฝั่งเพื่อไทยที่ผ่านมานะครับย้อนไป20 ปี นะครับ คนของพรรคเพื่อไทยถูกดำเนินคดีเหมือนกันหมดเลยคือทุจริตคอร์รัปชันและติดคุกติดตารางล่าสุดบุญทรงเตริยาภิรมย์ยังติดคุก ยิ่งลักษณ์ชินวัตรปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทักษิณทุจริตคอร์รัปชันจนต้องหลบหนีออกนอกประเทศ การเอาเงินให้ตรงเป็นประชานิยมใช่ไหมใช่ แล้วเงินเหล่านั้นมาจากไหนมาสองส่วนนะหนึ่ง เงินภาษีที่เราจ่ายให้รัฐบาลเงินภาษีมาทางไหนบ้างโดยส่วนใหญ่70%มาจากทางอ้อม นะครับทางอ้อมคือแวต 7% เติมน้ำมัน นะฮะซื้อของเซเว่นอีเลฟเว่นซื้อสินค้านี่เขาเรียกแวต 7% 70%ที่เหลือบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับอีก 30% นะฮะ แล้วทีนี้เงินส่วนนี้ในช่วงโควิด -19 พอไหมไม่พอก็ต้องไปทำไมกู้ยืมมาทำไงแจก นะครับแจกทำไมอ่ะ เพราะประชาชนไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติในช่วงโควิด -19 เพราะรัฐบาลห้ามออก นอกเคหสถาน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 แพร่ระบาด ก็เลยมีความจำเป็นต้องช่วยเหลือประชาชนโดยเอาเงิน2ส่วนเงินภาษีที่เราจ่ายไปกับ2ไม่พอก็เอาเงินที่กู้มาเอามาให้กับประชาชนการให้ประชาชน 1 การเยียวยาหยุดกี่วันน่ะหยุด10วันหยุด20วันเอาไป 5,000 3,000 เอาเงินจากไหนเงินกองทุนประกันสังคมเอามาแจกคืนอันเนี้ย เป็นเงินที่เรียกว่าเยียวยาประชาชนเป็นรัฐสวัสดิการใช่ไหม ใช่ แต่รัฐสวัสดิการที่ว่าเอาเงินมาจากไหนเงินจากเราเนี่ยเงินของเราเนี่ยเอามาให้กับเราแหละ ให้โดยตรงโดยไม่ผ่านอะไรใช่ไหมฮะ นักการเมืองร้อยละ 99.99 ต้องการเข้าไปบริหารประเทศเพื่ออะไรใช่ไหมเขาบริหารอะไรใช่ไหม เขาบริหารเงินภาษีของพวกเรา นักการเมืองเข้าไปรวยขึ้นรวยขึ้นสุดท้ายปลายทางติดคุกพยายามจ่ายเงินจ่ายทุกวิธีทางซื้อส่งซื้อทุกวิธีทางเข้าไปบริหารภาษีของพวกเรา นะฮะแล้วสุดท้ายทำไงทุจริตคอร์รัปชัน สิ่งที่เขาจะต้องทำมากที่สุดและอยากจะทำคือทำถนน ก่อสร้าง ทำถนนกับก่อสร้างเป็นหลักเลย มีแค่นั้นนะ เขาจะทำงานก่อสร้างเป็นหลักเลย ทำไมทราบไหมฮะทำงานก่อสร้างเพราะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 30% มันคือประโยชน์ที่เขาจะได้รับ แต่การที่รัฐบาลจ่ายตรงเนี่ย สังเกตไหมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อ่ะมันไม่เจอการทุจริตเลยเขาก็กล้าปราศัยแน่จริงไม่เจอหลักฐานมาจับผมเลย เพราะอะไรมันจ่ายตรง ออกจากคลัง จ่ายไปคนละ 5,000 ถึงมือเข้าบัญชีคุณคนละ 5,000 ไม่ต้องผ่านคนกลางครับเข้าบัญชีคุณตุ๊ดเข้าเลยคุณได้ใช้เลยคนละครึ่งเข้าบัญชีคุณเลยคุณเอาไปใช้คุณเงินของคุณอีกครึ่งหนึ่งให้เกิดการหมุนเวียน แต่นักการเมืองไม่ชอบเพราะอะไรถอนทุนไม่ได้ ทุจริตไม่ได้เพราะมันจ่ายตรง นะครับการใช้ประชานิยมเกิดขึ้นในช่วงไหนช่วงที่เกิดการสถานการณ์โควิด -19 กำลังเกิดการแพร่ระบาดคือเอาเงินคืนประชาชนไปตรงๆผมถามหุ้นส่วนหน่อยหุ้นส่วนตอบใต้คลิปหน่อย ดีหรือไม่ดี ช่วงโควิดไม่มีงานจะทำ นะต้องอยู่บ้านโดนบังคับอยู่บ้านมา2 ปีอะ เพื่อที่จะให้โรคมัน น้อยลงอะคนตายน้อยที่สุดคนติดน้อยที่สุดอะครอบครัวให้ปลอดภัยน้อยที่สุดแต่มีเงินมากินมีข้าวมากินอะ ใช้วิธีการขายเป็นออนไลน์แทนหรือดิ้นเป็นอย่างอื่นแทนเนี่ย เป็นการชั่วคราวแต่ก็มีเงินส่วนหนึ่งในการประทังชีวิตแม้กระทั่งวินมอเตอร์ไซค์วินตุ๊กตุ๊กเสื้อดงเสื้อแดงอะไรเนี่ยวินต่างๆรถดงรถแดงก็ได้หมด เป็นการชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น และช่วงนี้ยังจ่ายคนละครึ่ง โดยประชาวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ประชาชนจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลจ่ายครึ่งหนึ่ง ไปซื้อสินค้า เพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะไม่งั้นคนก็ไม่กล้าเอาเงินมาใช้ นะทำไมอ่ะทักษิณโวยวาย โวยวายเพราะไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นไง โวยวายเพราะอดอยากปากแห้งไง โวยวายเขาต้องเร่งตอนนี้เพราะอะไรอยากเป็นรัฐบาล เพราะไม่สามารถที่จะนำเงินมาในการทุจริตคอร์รัปชันได้เพราะตัวทักษิณเองเป็นผู้ต้องหาหนีคดี ต่างชาติเนี่ยเขาไม่เล่นด้วยเพราะอะไรเป็นผู้ต้องหาทุจริตคอร์รัปชันหลายคดี นะคนของทักษิณโดยส่วนใหญ่ที่อยู่ใกล้ชิด ติดคุกติดตารางหมดแล้วอ่ะ และยังมีคดีที่คงค้างในคดีจันมาข้าวอีก320กว่าคดีอ่ะ ที่ยังคงค้างอยู่ที่ปปชอ่ะ นะแล้วค่อยๆทยอยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ นะฮะผมจึงเรียนหุ้นส่วนและอธิบายให้ทราบนะว่าที่เขาขวางเนี่ย ประชานิยมดีไหมไม่ดี นะครับแต่มันต้องทำในยามไหนยามเกิดโควิดหลังจากนี้จะประชานิยมตลอดไปไหมไม่ไหวลำคนละครึ่ง นะก็เป็นวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่มันเป็นการจ่ายตรงนะนักการเมืองจะมาขยักครึ่งทาง คนกลางจะไปครึ่งทางไม่ได้ ทำไมเป็นแบบนี้ นะทักษิณอยากมามีอำนาจอ่ะแปลกใจไหมไม่แปลกใจเพราะอะไรจ่ายไปเยอะไง เขาเปรียบ นักการเมืองเปรียบสสเหมือนสัตว์เหมือนไก่เหมือนหมาไงเขาก็เปรียบเทียบอย่างในคลิปที่เราเห็นกันไป นะครับก็คงสะท้อนให้เห็นว่าเขาลงทุนไปเยอะไง เขาก็จำเป็นจะต้องถอนทุนการถอนทุนถ้ามาจ่ายตรงแบบนี้มันก็ไม่สามารถถอนทุนได้ ทั้งหมดเป็นเรื่องของอำนาจเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองเราพร้อมโยกันโมเรา พวกเราล้วนพงเผ่าศรีวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจ เรียกตนว่าไทยดินแดนพื้นใหญ่ ไม่ใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้วายพลีเลือดเนื้อแหลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเข้าเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรกระเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเลือดและเนื้อพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจ แดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้ แสนจะอยากเห็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้ยากบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสานสานเส้น แม้กันนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา โยกินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมาด้วยความผาสุก ท่าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธพอง พี่น้องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน โยกินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมาด้วยความผาสุก ท่าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธพอง พี่น้องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน โยกินบนแผ่นดิน ท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมาด้วยความผาสุก ท่าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธทอง พี่น้องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน